วันนี้รายการเป็นเงินเป็นทองเนี่ยมาหาคำตอบเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นครับ สไตล์ญี่ปุ่นเหมาะกับ
ครับ
SME ของเราไหมครับอาจารย์ครับ
มันก็มีจุดดีจุดเสียทั้งสองด้านนะครับมันไม่มีอะไรสมบูรณ์
ครับ
แต่ว่า ประยุกต์อย่างไรเข้าให้เหมาะกับเมืองไทยเนี่ย เป็นเรื่องซึ่งละเอียดอ่อน
การ ลงไปบริหารถึงบุคคลเนี่ยนะค่อนข้างที่จะ มากกว่าการใช้แค่กฎเกณฑ์
SME ที่หนักทางด้านอุตสาหกรรมเท่านั้นหรือเปล่า ถึงจะสามารถเอาสไตล์ญี่ปุ่นมาประยุกต์ใช้ได้หรือว่า
ไม่จำเป็น
มันเหมาะกับ SME แทบทุกประเภทเลยอาจารย์
ยิ่งธุรกิจที่ใช้ให้บริการนี่ยิ่งสำคัญใหญ่เลย